เรือไปที่ไหนเนี่ยมันมีเซอร์ไพรส์ให้เราได้ตื่นตาตื่นใจอยู่ตลอดก็ไม่รู้ว่าจะมีเจอกับสัตว์ประเภทไหนนะครับจะโผล่ขึ้นมาบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งสัตว์ประเภทนกซึ่งก็มีมากกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ชนิดเลยทีเดียวนะครับสวัสดีครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่บึงบอระเพ็ดจังหวัดนครสวรรค์นะครับ แน่นอนนะครับว่าก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่มีความสำคัญในเรื่องของการศึกษาธรรมชาตินะครับของประเทศไทยก็ว่าได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับก็ถือว่าเป็นบึงทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยด้วยนะครับ ความอุดมสมบูรณ์นี้ก็ยังมีความอุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยความหลากหลายทางชีวภาพมากมายเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์ แล้วก็รวมไปถึงพันธุ์สัตว์ปีกอย่างนกด้วยนะครับ ซึ่งในทุกๆปีโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงปลายปีแบบนี้ไปจนถึงเดือนเมษายนนะครับ ก็จะมีนกจากทางไซบีเรียอพยพเข้ามานะครับ เพื่อที่จะหนีหนาวมาอยู่ในเมืองร้อนอย่างบึงบอระเพ็ดในบ้านเรานี่แหละนะครับ ในทุกๆปี ซึ่งตัวของบึงบอระเพ็ดเองนะครับ ถือว่าครอบคลุมพื้นที่ สาม อำเภอด้วยกัน นั่นก็คืออำเภอเมือง อำเภอชุมแสง แล้วก็อำเภอท่าตะโก บนเนื้อที่มากกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น ไร่เลยทีเดียวครับ
ทะเลกว้างใหญ่จะสวยแค่ไหนก็ไม่สวยเท่าเธอ ของกินที่ว่าอร่อยมันก็กร่อยๆถ้าไปกินของเธอ ฉันเธอมา
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังมีการพบเห็นจระเข้กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้ว หลังจากที่หายไปสักพักหนึ่งในบึงบอระเพ็ดนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าในช่วงนี้เนี่ยระบบนิเวศก็ฟื้นฟูกลับคืนมาดีกว่าเดิมอีกต่างหากด้วย แล้วเราก็จะเห็นดอกไม้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นดอกบัวหรือดอกไม้น้ำเนี่ยตามระหว่างทางเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวครับจากที่เรานั่งเรือชมบริเวณรอบๆของบึงบอระเพ็ดนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยพอเราเรือไปที่ไหนเนี่ยมันมีเซอร์ไพรส์ให้เราได้ตื่นตาตื่นใจอยู่ตลอด ก็ไม่รู้ว่าจะมีเจอกับสัตว์ประเภทไหนนะครับ จะโผล่ขึ้นมาบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งสัตว์ประเภทนก ซึ่งก็มีมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ชนิดเลยทีเดียวนะครับ ในรอบบึงบอระเพ็ดแห่งนี้ นอกจากเรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพในส่วนของธรรมชาติแล้วนะครับในเรื่องของการอยู่ร่วมกันระหว่างมนุษย์และธรรมชาติ บริเวณบึงแห่งนี้ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีเช่นเดียวกันด้วยนะครับ เพราะว่าชุมชนที่อยู่ในบริเวณนี้เนี่ยเขาก็ใช้ประโยชน์จากธรรมชาติของบึงบอระเพ็ดในเรื่องของการทำมาหากินไม่ว่าจะเป็นในส่วนของประมงหรือแม้กระทั่งเก็บบัวขายนะครับ ซึ่งบัวในบึงบอระเพ็ดนี้นะครับมีจำนวนมากๆเลยทีเดียว แล้วก็สามารถที่จะสร้างเป็น เศรษฐกิจสร้างเป็นรายได้ในทุกๆส่วนของประชาชนที่อยู่บริเวณบึงบอระเพ็ดแห่งนี้ก็ว่าได้ และนอกจากนั้นแล้วนะครับกิจกรรมสันทนาการอย่างกิจกรรมท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับชุมชนได้เป็นอย่างมากเลยทีเดียว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรือนำเที่ยวอย่างที่ทางเราเนี่ยได้เดินทางมาในครั้งนี้นะครับ ก็ถือว่าเราได้ศึกษาธรรมชาติพร้อมกับช่วยเหลือ แล้วก็สนับสนุนคนที่อยู่ในชุมชนแห่งนี้ด้วยครับ
บึงบอระเพ็ดที่มันเกิดขึ้นมา มันเกิดขึ้นจากเนี่ยครับ ทางรถไฟกับถนนชุมแสง
เออ
ดั้งเดิมมันเป็นเพียงแค่เหมือนร่องน้ำเจ้าพระยา เอาไว้ล่องข้าวมาจากท่าท่าตะโกเอามาขึ้นหลงสีอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ อ่าฮะ
แล้วตอนนี้พอเกิดถนนทางรถไฟกับถนนชุมแสงขึ้นมาก็เหมือนฝายเหมือนเขื่อนไปเลยไง
อืมอืมน้ำมันก็เลยอยู่ตรงนี้
ครับ เป็นป่าไม้ครับถ้าถ้าแรงๆก็ตอไม้จริงเบลอเบลอเยอะครับ เยอะมาก